เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน วันนี้ในรอบค่ำครับมาเริ่มกันที่ข่าวลือตลาดนักเตะของทีมกันก่อนหลังจากที่การเข้ามาของรูเบน อโมริมจะมาถึงแล้วอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ในฐานะกุนซือคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เริ่มจะมีข่าว gossip ข่าวลือหลุดลอดออกมาเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะกับนักเตะจากทัพลิสบอนอย่างวิกตอร์โยเคเรสที่หลายสื่อเชื่อมั่นว่ารูเบน อโมริมจะสั่งให้แมนยูไนเต็ดเดินหน้าลุยคว้าตัวมาร่วมทีมอย่างแน่นอนในซัมเมอร์หน้าอย่างไรก็ตามครับตามรายงานล่าสุดที่เข้ามาจากทางซามูเอล ลัคเฮิร์สนักข่าวของ Manchester Evening News ก็ได้เปิดเผยว่ารูเบน อโมริมยังอยากจะให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลุยคว้าตัวอีกหนึ่งแข้งจากลิสบอนก็คือจิโอวานี่ กูเอนดาวิงแบ็กขวาวัย สิบเจ็ด ปีที่เพิ่งจะก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ของสปอร์ติ้งลิสบอนในซีซั่นนี้มาร่วมทีมอีกหนึ่งรายครับด้วยเจ้าหนุ่มรายนี้ครับตั้งแต่ก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ก็เรียกได้ว่าเป็นขาประจำของทีมทันทีได้ลงสนามทุกรายการไปแล้วถึง สิบเจ็ด เกมพร้อมกับทำไป สอง ประตูกับอีก สอง แอสซิสต์และที่น่าสนใจนะครับก็คือถึงแม้ว่าจะเล่นวิงแบ็กรวมถึงปีกขวาก็จริงแต่ทว่าเจ้าตัวดันถนัดเท้าซ้ายและในปีนี้ก็เล่นสลับไปมาได้หมดครับทั้งวิงแบ็กและก็ปีกขวาโดยที่เจ้าตัวก็มีบทบาทสำคัญในเกมที่ลิสบอนเปิดบ้านชนะแมนซิตี้ สี่ต่อหนึ่ง ที่ผ่านมาด้วยสำหรับเรื่องค่าตัวประเมินของกูเอนด้านะครับอยู่ที่ประมาณ สิบห้า ล้านยูโรตามคาดการณ์ของ Transfer Market แต่ก็เชื่อว่าหากจะมีการซื้อขายกันจริงๆแมนยูไนเต็ดก็น่าจะต้องยอมจ่ายมากกว่านี้อย่างแน่นอนเลยครับ มากันที่ข่าวลือร่วมกับเลรอยซาเน่ปีกจากบาเยิร์นนะครับที่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาผมก็ได้อัปเดตจากของฟลอเรนเพลเทนเบิร์กนักข่าวของสกายเยอรมันว่าแมนยูไนเต็ดกำลังจับตาดูดาวเตะรายนี้อย่างใกล้ชิดด้วยที่ล่าสุดครับก็มีอัปเดตเพิ่มเติมเข้ามาจากทางคริสเซนฟอกนักข่าวสายบาเยิร์นของบิลอีกสื่อชื่อดังของเยอรมันได้ออกมาพูดถึงความคืบหน้ากับดีลนี้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ความสนใจปีกวัย ยี่สิบแปด ปีรายนี้เป็นเรื่องจริงครับและก็ได้มีการสอบถามกับทีมเสือใต้ไปแล้วด้วยที่ตอนนี้ข้อมูลที่รับทราบก็คือตัวนักเตะอยากจะขอเคลียร์กับต้นสังกัดเสียก่อนค่อยตัดสินใจว่าจะเอายังไงต่อกับอนาคตของเขาครับในขณะที่หากว่าไม่มีการต่อสัญญาออกไปคู่แข่งสำคัญในการแย่งชิงตัวเลรอยซาเน่ของแมนยูไนเต็ดนั่นก็คืออาร์เซนอลที่ก็แสดงความสนใจดาวเตะรายนี้อย่างมากอยู่เช่นกันครับ มากันที่บทสัมภาษณ์ของอังเดรโอนาน่าประตูชาวหมอผีของทีมนะครับหรือเจ้าตัวที่ออกมาแสดงความมั่นใจว่าบรรดาเพื่อนร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกคนจะสามารถปรับตัวเข้ากับแผนการเล่นของกุนซือคนใหม่รูเบนอโมริมได้อย่างแน่นอนหลังอย่างที่เราทราบกันว่าระบบเก่งของอโมริมคือ สาม สี่ สาม ซึ่งแตกต่างจากนักเตะในทีมส่วนใหญ่ที่เคยเล่นกันมานอกจากนี้ครับทางโอนาน่าก็ยังยอมรับว่าเขาเองก็รู้สึกเสียใจที่เอริค เทนฮากต้องกระเด็นออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมไปแบบนั้นแต่สุดท้ายนั่นคือการตัดสินใจของสโมสรและบรรดานักเตะที่เหลือก็ต้องอยู่สู้ต่อเพื่อสโมสรต่อไปครับซึ่งกับเรื่องนี้อังเดรโอนาน่าได้ให้สัมภาษณ์ว่า ผมเองก็ได้ดูนะเกมที่ลิสบอนเอาชนะแมนซิตี้ สี่ต่อหนึ่ง เป็นชัยชนะที่ยอดเยี่ยมของพวกเขา พวกเขามีระบบการเล่นที่แตกต่างออกไป แต่ผมก็เชื่อว่าทีมของเราก็สามารถเล่นได้เช่นกัน เราปรับตัวเล่นได้ในระบบต่างๆ ผมไม่คิดว่ามันจะเป็นปัญหาสำหรับเราหรอกนะ กับเอริค เทนฮากนั้นตอนที่ผมได้ยินว่าเขาโดนปลด ผมรู้สึกแย่มากๆ มันไม่ง่ายเลยที่นักเตะจะเข้าใจกรณีที่ผู้จัดการทีมต้องออกไป สุดท้ายแล้วสโมสรก็ทำการตัดสินใจและเราต้องปฏิบัติตาม ผมเนี่ยทำงานร่วมกับเขา เขาเป็นผู้จัดการทีมที่ดีเลยล่ะ ผมมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเขามากๆ ส่วนเรื่องของเหตุผลที่หลายสิ่งหลายอย่างมันไม่ค่อยจะ work นั้น ก็แค่เราไม่สามารถเก็บชัยชนะได้มากพอ มันก็ง่ายๆแค่นั้นแหละ ในการแข่งขันระดับสูงมันไม่ใช่เรื่องง่าย และบางครั้งคุณก็ต้องชดใช้กับเรื่องแบบนี้ เราเองก็พร้อมจะทุ่มเททุกสิ่งเพื่อเขานะ เราทำงานร่วมกันหนักมาก พยายามอย่างดีที่สุดแล้ว แต่สุดท้ายมันก็ไม่สำเร็จ เรามาต่อกันที่ความเห็นของแกรี่พาลิสเตอร์ อดีตกองหลังคนดังของทีมยุค เก้าสิบ นะครับ โดยเขาได้ออกมาให้คำแนะนำกับรูเบน อาโมริม ที่กำลังจะเข้ามาเริ่มงานกับสโมสรอีกไม่กี่วันข้างหน้า ว่าควรจะเก็บรุดฟานิสเตรอยไว้เป็นหนึ่งในทีมงานของเขาต่อไปครับ เพราะเชื่อว่าน่าจะมีประโยชน์หลายๆด้านในการเริ่มงานที่แมนยูไนเต็ดของเขามากกว่า อย่างไรก็ตามเขาก็ไม่ขัดเช่นกันหากว่าสุดท้ายรูเบน อาโมริมจะเลือกใช้ทีมงานใหม่ของเขาแบบยกชุด เพราะนั่นก็ถือเป็นการตัดสินใจที่ดี แต่หากว่าเป็นเขาเขาจะเก็บรุดเอาไว้อยู่ข้างกาย เพราะอดีตกองหน้ารายนี้ก็แสดงความชัดเจนออกมาโดยตลอดเช่นกันว่าพร้อมจะอยู่ที่นี่เพื่อช่วยเหลือทีมต่อครับ ซึ่งกับเรื่องนี้แกรี่พาลิสเตอร์ได้ให้สัมภาษณ์ว่า คำแนะนำของผมสำหรับรูเบน อาโมริมก็คือควรจะเก็บรุดฟานิสเตรอยเอาไว้กับทีมต่อ เพราะอาจจะเป็นประโยชน์ต่อเขาเองก็ได้เขาเข้าใจสโมสรและก็รู้เรื่องราวต่างๆของสโมสรเป็นอย่างดี ดังนั้นเขาจึงมีความรู้ที่โค้ชคนอื่นๆที่เข้ามาน่ะไม่รู้ แฟนบอลก็รักเขาเช่นกันนะ คุณบอกแบบนั้นได้จากวิธีที่เขาตอบสนองหลังจากที่เขาได้รับการแต่งตั้งให้เป็นกุนซือชั่วคราวของทีมในช่วงสองเกมที่ผ่านมา แต่ท้ายสุดแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับรูเบน อาโมริมนั่นแหละว่าเขารู้สึกว่าอยากจะรีเซ็ตใหม่และควรจะมีแค่ทีมงานของเขาเท่านั้นหรือเปล่านั่นก็เป็นการตัดสินใจของเขาเองที่ดีเช่นกัน แต่ผมคิดว่าการมีใครสักคนที่เข้าใจแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็โอลด์แทรฟฟอร์ดจริงๆ คงจะเป็นเรื่องดีสำหรับเขาอยู่ไม่น้อยเลยล่ะ มากันที่บทสัมภาษณ์ของรุดฟานิสเตรอยกันบ้างนะครับ กับการพูดถึงราสมุสฮอยลุนกองหน้าตัวความหวังของทีม หลังช่วงนี้เริ่มมีกระแสว่าแมนยูไนเต็ดกำลังมองหากองหน้าตัวใหม่เข้ามาร่วมทีม เนื่องจากว่าการผลิตสกอร์ของสองกองหน้าในตอนนี้ทั้งราสมุสฮอยลุนและก็โจชัวเซิร์กซี่เข้าขั้นแย่จัดเลยครับ ยิงรวมกันไปแค่สามประตูเท่านั้นตั้งแต่เปิดซีซั่นนี้มาโดยเป็นของฮอยลุนสองประตูแล้วก็ของเซิร์กซี่หนึ่งประตู ทั้งนี้ครับรุดฟานิสเตรอยก็ได้แนะนำให้ฮอยลุนเนี่ยพยายามใจเย็นเข้าไว้ตั้งหน้าตั้งตาซ้อมหนักพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆครับ อย่าได้หวั่นใจกับข่าวลือนี้มากนัก ก่อนจะปิดท้ายด้วยการพูดกระตุ้นบรรดานักเตะในเกมรุกว่าต้องพยายามใช้โอกาสสำคัญต่างๆเมื่ออยู่หน้าปากประตูคู่แข่งให้มีความละเอียดมากขึ้น ไม่ใช้โอกาสสิ้นเปลืองแบบที่ผ่านๆมาครับ ด้วยกับเรื่องนี้ครับรุดฟานิสเตรอยก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่า คำแนะนำจากผมที่มีต่อเขาก็คือต้องพยายามใจเย็นเข้าไว้ เชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในคุณภาพที่มีในตัวเองให้มากเข้าไว้ เขาแค่ทำแบบที่ผมเชื่อมั่นในตัวเขา ทำแบบที่เพื่อนร่วมทีมทุกคนต่างเชื่อมั่นในตัวเขา ผมคิดว่าเรื่องนี้เขาเองก็ทราบดีนะ ว่าเขาเนี่ยยังดีได้มากกว่านี้อีก เขายังเด็กและสามารถพัฒนาศักยภาพไปได้อีกไกล เขาแค่ต้องทำงานหนักต่อไป และเดี๋ยวเขาก็จะได้รางวัลตอบแทนเอง เมื่อเขาไม่ยอมแพ้ที่จะหยุดพัฒนา ซึ่งผมคิดว่าไม่เพียงแค่ฮอยลุนนะ ทุกคนในทีมก็ต้องพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเช่นกัน เพราะฟุตบอลไม่เคยหยุด และทุกสโมสรก็มีนักเตะที่มีฝีเท้าคุณภาพออกมาแทบจะทุกปี แน่นอนว่าการทำประตูส่วนใหญ่ในเกมรุกของเรามักจะเกิดขึ้นในกรอบ สิบแปด หลา ดังนั้นเราต้องเข้มงวดกับตัวเอง กับโอกาสที่เราสร้างเพื่อเปลี่ยนมันเป็นประตูให้ได้ ซึ่งในช่วงหลังเรามีโอกาสมากมาย แต่เราทำกันไม่ได้ และมันก็กระทบต่อทั้งสภาพจิตใจและก็ผลการแข่งขันของเรามาโดยตรง สองถึงสาม ครั้งแล้ว ดังนั้นเมื่อคุณอยู่ในกรอบหรือมีโอกาสคุณต้องทำให้ถูกต้อง อย่าใช้โอกาสสิ้นเปลือง หลังจากนั้นครับ รุดฟานิสเตรอยก็ได้พูดต่อถึงการกลับมาซ้อมครั้งแรกของเลนี่โยโรหลังพักจากอาการบาดเจ็บมาร่วม สามถึงสี่ เดือน ซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับนะครับว่ากองหลังวัย สิบแปด ปีอาจจะต้องใช้เวลาอีกสักพักเพื่อกลับมาเป็นหนึ่งในตัวเลือกของทีมดังนั้นอาจจะต้องใช้เวลาอีกสักหน่อยเลยครับโดยกับเรื่องนี้รุดฟานิสเตรอยได้ให้สัมภาษณ์ต่อว่าเลนี่โยโรเขากลับมาร่วมทีมเป็นครั้งแรกแล้วเห็นได้ชัดว่าเขายังไม่พร้อมที่จะลงเล่นแต่นั่นก็เป็นสัญญาณที่ดีเป็นช่วงเวลาสำคัญสำหรับเขาในการกลับมาฝึกซ้อม ซึ่งแน่นอนว่าเราจะให้เขากลับมามีส่วนร่วมบางส่วนในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า และพยายามให้เขากลับมาลงสนามอย่างเต็มที่ให้เร็วที่สุดด้วย และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนยูไนเต็ดรอบค่ำประจำวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ